เคยไปแก้บนบวชด้วยนะแม่
บอกเล้าได้บ่
บวชซีพร้อมค่ะหนูกับแม่ไปบวชซีสองคนค่ะ
บวชกี่วัน
เจ็ดเหรอ
7 วันค่ะ1อาทิตย์
อืม
บวชบ่แม่นบวชซีหรอกค่ะถือ
ถือศีลแปด
แมนค่ะถือศีล
แต่ว่า
พูดแล้วขนลุก
น่ากลัวค่ะ
เพราะว่า
อีหลี
แต่ว่าได้บุญเยอะมาก
เพราะว่าตอนนั้น
ไม่พูดมาเมื่อกี้นี่ขนลุกเลย
ค่ะ
เรื่องอันควาน
ขอที่
ตอนเพิ่นประสบอุบัติเหตุแม่นว่ามันตายบ่ติ
แม่นค่ะเพราะว่า ตอนหมอแม่นค่ะตอนหมอโทรหาแม่
เออ
หมอบอกกับแม่ว่าน้องยังบ่ทันได้อยู่ในอัน
มันก็ต้องทำทุกอย่างแน่
เกณฑ์ปลอดภัย
แม่นค่ะยัง50-50อยู่
อืม
บัดทีนี้แม่บ่รู้จักอิหยังจะเฮ็ดก็เลยต้องแบบว่าแล่นหาบนล่ะค่ะแล้วก็
อาจจะรอดหรือบ่รอด
อืม
พวกทีมงานแดนเซอร์ของ อีหล่านี่ล่ะค่ะแม่กีกระแดนเพิ่นกลับไปหาบนไปหาหยังซอยกันค่ะ
อืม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 
อื
ค่ะตอนนั้นแบบ
ม
ค่ะ
มันบ่มีแนวสิเฮ็ดแล้วเนาะ
คือ
เฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว
คือ แม่นค่ะ
เจ้าก็อยู่แตะพุ่นติแม่ยาย
หมอโทรมาว่าไงเมื่อกี้นะหมอโทรมาว่าไงนะ
หมอโทรมาบอกกับแม่ว่า
เจ้าก็อยู่แตะพุ่นติ
คอยแล้วไปพูดระดมเลือดไปบริจาคให้
น้องยังไม่พ้นขีดอันตรายยัง
เออ
นางนั่น
50-50ค่ะ
อื
ลูกอยู่บ้าน
อาจจะรอดหรือ
ม
บริจาคเลือด
ไม่รอด นะ
นั่งให้เลย
เอาอันนี้พี่ถามหน่อยนี่อยากรู้เนาะอ่ะ
บัดนี้ เออเอาก่อน
จ้ะ
ถามอยากรู้เนาะหลับไป11 วันอะตอนนั้นรู้ไหมฝันอะไรไหม
ไม่มีอะไรเลยค่ะลืมตามายังไม่รู้เลยยังไม่รู้ว่าตัวเองมานอนอยู่นี่ทำไมเพราะว่าหนูขับรถอยู่นะคะ
อืม
ความที่นอน11วันใช่ไหมคะหนูไม่รู้วันว่านอนกี่วันแต่หนูเขียนถามหมอค่ะหมอบอกว่า11วัน แต่ว่ามันเหมือนว่า
อืม ปึ๊บขึ้นมา
เพิ่งเป็นเมื่อวานค่ะ
อ๋อ
ก็คือจำได้แต่ว่า
แต่ตอนหลับไปไม่ได้เห็นอะไรบ่ได้หยังเลยหลับไปซื่อๆแล้วหมายถึงว่า
บอจ้าบอจ้า รับซื่อๆรับนอนสบายพร้อมค่ะ
เข้าใจว่าเจ้าของนี่ก็คือตอนล้มลงไปก็คือ
ค่ะ
หลับ
บ่รู้ว่าเจ้าของลมความค่ะขี่รถปกติค่ะแล้วอยู่ดีภาพมันตัดมามื้นตาอยู่โรงพยาบาลนะ
แขนบ่ค่ะ
อ๋อ
คะ
แขน
ฉันยังใส่เหล็กอยู่
แต่รู้ไหมว่า 11
แขนแขนแม่นค่ะยังเหล็กยังอยู่ในหัน
แต่รู้ไหมว่า11 วันนั้นแต่รู้
เหล็กยังอยู่ในแขน
อืม
ไหมว่า11วันนั้นคนอยู่เบื้องหลังนี่
แมนค่ะ
ย
แล้วพอน้อง
อื
ใส่เหล็กได้แขน
รู้สึกโตขึ้นมา
ม
แม่ค่ะหนูเป็นเรียก
น้องก็มาถามแม่ว่า
เป็นอย่าง
แม่อยู่ไสคือบ่มาหาหนูจักเที่ยทั้งที่แม่เนี่ยนั่งเฝ้าลูกอยู่หน้าห้อง
นอนเปล่า
ICU ทั้ง11มื้อค่ะบ่ได้ไปไส
อืม
หายอยู่นี้ไหมหมอกระดา
เพราะว่าหมอบ่ให้เข้าไปข้างในหมอให้อยู่ข้างนอก แม่ก็นอนอยู่หันเบิ่งนั่งเบิ่งลูกอยู่หันล่ะค่ะ
บัดนี้ก็เลยตั้ง อันนั้นไว้ว่า ถ้าเพลงนี้ติดสามมาแรงใน YouTube
ไป
1 ถึง 3
ค่ะไป
เออ1 ถึง 3
แมนค่ะ
ก็สิไปแก้บนหรือว่าไปบวชถือศีลแปดให้เพิ่น
บ่แมนค่ะ
ไปลำ
บอค่ะบอ
ไปรำ
ไปลำ
ค่ะ
แก้บนค่ะเพราะว่าบวชนะบวชแล้ว
โอไปรำถวาย
ตอนนั้น
ค่ะ
เพราะ
ไปบวชมา
โอ
ว่ามันสิมีมือที่ว่า
แล้วตอนท้าย
้
เฮาสิไปเล่นใกล้ๆแถวหม่องที่ว่าเพิ่นสิไปรำอยู่ครับ
นั่น
เออ
ไปแล้ว
อยู่ไสก็อยู่มุกดาหารอยู่หม้องใด
วัดดานพระอินทร์ค่ะ
มันก็บ่ไกล
อยู่อำเภอหยัง
เดี๋ยวเคยได้ยินอยู่
สิเป็นวัดพญานาค
เออ
อำเภออีหยังเฮือแม่
วัดพญาพลอ่า
เออวัดดันพระอินทร์
อำเภอ
โอ้อยู่อำเภอนั่นบ่บ่ได้อยู่ในตัวจังหวัดบ่
เอียงก็เฮ้อ แมนค่ะ
จากอะไรนะ
วัดวัด
จากความรู้สึกห้องอัด
เดี๋ยวตอนนี้ก็สิถามความรู้สึกมาถามลูกตั้งแต่โดนแล้วเด้นี่ตั้งแต่ประมาณ10โมง
มาสู่มุกดาหาร
อืม
11โมงนะแล้วแล้วเด้บัดนี้
ค่ะ
แม่ตื่นเต้นนำลูกเบิ่งนั่งเบิ่งไลฟ์สดไป
อยากหัวติค่ะแม่น่ะบ่ได้กดดันหยังเด้อค่ะอยากหัวค่ะ
เสียงหัวเสียงไหลเสียง
เสียงไหลแม่นค่ะ
ขนาดเจ้าของเป็นคนร้องยังหัว
เอาเดี๋ยว
จะไปรำถวาย
แม่นค่ะ
ไปรำถวายเพิ่นบ่ได้ว่าไปแก้บนดอกเพิ่น
แม่น
แม่นค่ะ
บ่อยากให้บนครับแต่ว่าอยากให้ไป
อยากให้เพิ่นซอย
ขอไปขอ
ถวาย
แม่นค่ะขอพร
พร
ไป ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพราะว่าหนูศรัทธาพญานาคค่ะศรัทธาแบบว่า
ศรัทธา
อำเภอหนองสูงหรือเปล่า
ย้อมือ แม่นค่ะ
หนองสูงเนาะ
ศรัทธาคือความเชื่อ
แม่นหนู
เออ
ศรัทธาสุดแล้วค่ะ
อ่า
เพราะว่าหนูเชื่อหนู
เนาะหนูสัมผัสได้
หนองสูงหนองสูงใช่ไม่ตาย
บ่ค่ะ ก็คือศรัทธาล่ะค่ะแต่ว่าหนูก็
เพราะความศรัทธา ไม่ตายเพราะความศรัทธา
อยู่กับแบบว่า พญานาคอย่างแบบนี้รูปปั้นอย่างแบบนี้ไหมคะรำแก้บนรำบวงสรวงหนูอยู่มาตลอดค่ะดูมาโดนแล้ว
หนองสูง
มีความผูกพัน
แม่นค่ะความผูกพัน
มีความผูกพันในสิ่งสิ่งนี้
แล้วก็เวลาเห็นแบบพญานาคแบบว่า อยู่วัดไหมคะบางเทื่อก็เห็นแล้วแบบมันไห้ไหมค่ะ
อืม
ก็คือมักแบบว่าใจมันสั่นค่ะ
อืมอืมอืม เอา
เอา
อีหยังอีก
ฝาก
ฝากเพลง
มีหยังจะฝาก
ฝากเพลงฝากเพลง
ฝากเพลงเจ้าของ
เออ
ท้องคือเต้น
ฝากเพลงผลงานเพลงคือ
เอาก็ตื่นเต้นเนาะ
ฝากเพลงฝากเพลง
ฝากผลงานเพลงอีหลาเอาฝาก
ค่ะ ฝากผลงานเพลง
มื้อนี้มาร้องเพลงผู้ใด
กับพ่อกับแม่ในเด้อจ้า เพลงตัวแฟนว่าจั่งใดค่ะ
เออ
cover version น้องฮักแพงเด้อค่ะต้นฉบับัเป็นแม่สู่สายใยค่ะมื้อนี้เพิ่นก็มาคุมหนูร้องค่ะ
คร บ อืม
กะเก่งๆ <laughs> กดดันค่ะฝากไว้ในเด้อค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณมากันะเดี๋ยวเราเดินทางไปแล้วนะฮะก็
คร บ ครับ
เจอ
เอา
ความรู้สึก
เราเดินทางไปไหนคะ
อันนี้ของผู้ใดเนี่ยนี่เก็บไปถิ่ม
เดินทางไปไหนคะ
มาเดียว
ไป
เดี๋ยวเราดูเวลา
มาหาเอาแก้วกาแฟไปถิ่มให้เพิ่นนำแหน่
บ่เดี๋ยวหนูเอาไปกินให้
ครับผม
เออ
มือแรกนะครับ
เบิดเลยบ่ค่ะ
พอกันอยู่ตลาดรวยทรัพย์เนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยหลาย
โอ้ยเดี๋ยวเอาดูเวลาก่อนเดี๋ยวเวลาไม่ทันใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปตอนนี้ก็ เตรียมตัวออกเดินทางไปหนางานนะครับ
ไปดูแล้วตายแล้วเอาคุยกันเลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวขอไปเคลียร์หลังบ้านนะชอบคลิปนี้
เอา ขี่รถหยังไปนี่
ไปกับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจช่องนี้
พี่ออสครับ
ติ
ด้วยนะครับสวัสดี
ฮักแพงเอารถหยังมา
นะ รถจอดอยู่นู้นนะ
ค่ะ
เอารถหยังมา
หนูมากับรถแอดมินค่ะพี่แอดมินค่ะ
แท็กซี่ไปเรา
บัดนี้สิกลับไปนำพี่ออนบ่
แมนครับ
แมนค่ะ
เออเอาไป
ขอบคุณค่ะ
ไปครับไปออกเดินทางแล้ว
ค่ะไปหนางานกันไปซักผ้า
ไปแล้วครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้นะครับพบกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ
วันนี้ ฮักแพงพร้อมทีมงานก็สิ เดินทางไปหน้างาน ไปแล้วครับ ทางนี้ผมกับบอสโจก็ สิเดินทางคือกันครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่บนห้องอัด กับสุสายใย เรียบร้อยแล้วครับ ตัวแฟนว่าจังใด นะครับ เพลง ตัวแฟนว่าจังใดครับ ต้นฉบับคือสุสายใย อุดมพร ผู้ cover คือน้องฮักแพงครับ ถือว่าเปิดปฐมฤกษ์ ถือว่าเป็นเพลงของครูบาอาจารย์ครับพี่สุสายใยก็ถือว่าเป็นศิลปินที่มากด้วยความสามารถ เนาะ บ่ทันแล้วติทางนี้
เออ
เออ
เนี่ย
คือคุณหน่อยเล่นของเล่นนะที่เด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 นะสวยเออ เออ
เนี่ยยอดพอแล้ว
ว่ามันกองยาวบนหลงไฟไหม
เอื้อย
มา
เอาเราบอกเราบอกเลย
เอื้อย นี่เป็นผู้สาวรุ่นใหญ่
ซ้อมก่อน
แอบเผลอมีใจแพ้ทางให้บ่าวรุ่นน้อง เป็นโสดมาดนและอยากสิมีคนจอง มักเดมักบ่าวรุ่นน้องแต่ลอยมองบ่เศร้า
อ๋อไอ้ไปถึงนี่
สน
โอ้โห
ซ้อมซ้อมค่ะซ้อม
สุดยอดมากเลยศิลปินคุณภาพมากเลย
เอาหมดแล้วนะ
ครับทั้งหมด
ไปเจออยู่ในมา
เดี๋ยวไปเจอที่ไหนมา
เป็นแบบละมุกชาวบ้าน
โอ้ไล่กลับตั้งนาน
สวัสดีแทบช็อก
วิ่งเข้ารูหาน้ำออกก็จะออกมาได้
เออ
สวัสดีแทบช็อก
สวัสดีท่านครับคนดูมา300คน ช่วยผมจะแชร์จะ สุดยอดเลยยาหอมจริงๆเลย เช้ามาคงประมาณ 30,000นะ
ข้าวเดียวหายไปไหน
เคยมา 400กว่าเอง สุดยอด
ข้าวเดียวหายเดี๋ยว
ยาหอมจริงๆเลย
อืมอยู่นี่
เอา
เอ้ยเก่งจังเลย เอาไปค่ะ
ไก่มันบอกกล้องให้มันเห็น
เห็นเห็น